สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ก็มานั่งส่งกำลังใจให้ลูกชายนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ให้เขาทำหน้าที่นอกจากซักผ้าเองแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านอกจากรับผิดชอบการซักผ้าของตนเองแล้ว แม่ก็ยังให้เขาซักรองเท้านะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นหน้าที่แม่นะคะ
ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ
<laughs> แต่ก่อนแม่ก็จะทำทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่เขาโตแล้ว แล้วก็เก่งมากแล้วด้วยนะคะ เราก็จะมานั่งคอยบอกเขาก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ว่าพี่ออมสินก็คือซักเองมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าแม่ก็มาให้กำลัง โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เรื่องงานบ้านนะคะ เรื่องซักผ้านะคะ การซักรองเท้านะคะ แม่ก็จะพยายามสอนให้เขารับผิดชอบนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ก่อนแม่ก็จะทำคนเดียวทั้งหมดเลยค่ะ ก็ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วก็อยากให้เขารับผิดชอบนะคะ หน้าที่ของเขานะคะ นอกจากการเรียนหนังสือนะคะ งานบ้านนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เราจะต้องปลูกฝังลูกนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะในอนาคตนะคะ ลูกของเรานะคะ จะต้องไปเรียนต่างถิ่น เช่นเข้ามหาวิทยาลัยอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องไปใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ ทุกคนจ๋าการปูพื้นฐานเรื่องงานบ้านซักผ้ารีดผ้านะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ พี่ออมสินสู้ไหมครับ
สู้
ไหนขอมือสู้ๆหน่อย <laughs> สิ่งนี้นะคะจะปลูกฝังนะคะของลูกเรานะคะ ไปจนโตนะคะ จนมีอนาคตจนเติบโตมีครอบครัวนะคะ ทุกคนจะสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ บ้านนี้ก็จะพยายามไม่มองข้ามนะคะ จะฝึกจะคอยบอกคอยสอนเขานะคะ พ่อแม่ทำอะไรหยิบจับอะไรนะคะ ก็จะสอนเขาให้เขารู้ว่าทุกสิ่งนะคะ ที่แต่ก่อนแม่เคยทำนะคะ ก็ต้องเหนื่อยนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ ก็เลยจะค่อนข้างปลูกฝังลูกเรื่องการใช้ชีวิตขั้นพื้นฐานแบบนี้นะคะ ในอนาคตนะคะ จะส่งผลดีต่อตัวลูก 100% แน่นอนค่ะ เรื่องการรับผิดชอบนะคะ บ้านนี้นะคะก็จะเน้นเด็กๆนะคะ ให้ใช้ชีวิตแบบสนุกนะคะ เรียนให้สนุกนะคะ แต่ว่าให้มีความรับผิดชอบนะคะ และงานบ้านนะคะ เรื่องส่วนตัวเช่น ซักผ้า ทำความสะอาดบ้านอย่างนี้นะคะ พอพ่อแม่หยิบจับทำอะไรนะคะ เราก็จะปลูกฝังนะคะ ให้ลูกนะคะ ช่วยนะคะ เพราะว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเก่งกว่าพ่อกว่าแม่อยู่แล้วนะคะ เราก็เพียงแค่เสริมนะคะ ไปให้เขามีความรับผิดชอบตรงจุดนั้นจุดนี้เพิ่มขึ้นค่ะ เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะ เพื่อเสริมสร้างวินัยนะคะ ในอนาคตนะคะ เด็กทุกวันนี้นะคะ เก่งเกินวัยนะคะ ทุกคนจะเก่งเกินวัยมีความรับผิดชอบสูงมากๆค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ กำลังแรงใจนะคะ ให้แม่ๆทุกท่านนะคะ การสอนลูกทำงานบ้านนะคะ รับผิดชอบงานของตัวเอง เช่นซักผ้ารีดผ้านะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นฐานนะคะ ทุกคนจะ ที่บ้านนี้ต้องปลูกฝังนะคะ ให้เด็กช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ในอนาคตนะคะ จะส่งผลดีต่อลูกแน่นอนค่ะ ทุกคนจ๋าเป็นสิ่งที่เขาจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ลูกชายค่ะ กับหน้าที่ความรับผิดชอบเกือบเต็ม 100% เลยค่ะ ที่แม่ ให้น้องเขาทำนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันค่ะ สู้ๆจ้า